ถ้าพูดถึงครับผมรถที่ประหยัดน้ำมันในช่วงนี้ครับผมวัยรุ่นชอบสุดๆไปเลยครับผมต้องยกให้ตัวนี้เลยพี่ isuzu Dmax ครับผมหน้าใหม่โฉมใหม่ตัวเตี้ยจัดทรงลงแม็กครับย้ำนะพี่รถคันนี้นะ ล้อฟรีครับผมยางฟรีสภาพสวยๆแบบนี้เลยเดินมาดูใกล้ๆกันหน่อยครับพี่เป็นไงครับพี่สภาพรถนะผมบอกเลยครับรถคันนี้สภาพยังกับป้ายแดง เลขไมล์อยู่แค่ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นครับพี่และที่สำคัญนะรถคันนี้ครับจัดส่งมอบฟรีถึงที่ และที่พิเศษไปกว่านั้นครับรถคันนี้นะ เริ่มต้นผ่อนแค่ หกพัน บาทเท่านั้นครับพี่ฟังไม่ผิดครับ หกพัน บาทย้ำนะว่า หกพัน บาทใช้แบงค์สิบแค่หนึ่งใบครับสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ เงื่อนไขดีๆแบบนี้นะพี่นะเริ่มต้นผ่อนแค่ หกพัน บาทครับ แอดเข้ามาที่ สี่ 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 เอ ครับผมหรือ เบอร์ติดต่อครับพี่ แก๊งนี้เลย
สนใจติดต่อแก๊งเทเลทับบี้ เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด เก้าห้าศูนย์ สามหกสามเจ็ด ค่ะ
เพิ่มเติมค่ะ ศูนย์เก้าสี่ ห้าเจ็ดห้า หกหกเก้าเก้า นะคะ
อ่ะ
เพิ่มเติมค่ะ ศูนย์เก้าเก้าเก้าสองเก้าสองเก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ
ผมว่าจะเกือบครบทุกคนแล้วล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวรอส่งคันหน้าเจอกันกับผมอีกทีครับผมสวัสดีครับ